แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอความยาวประมาณ 1,000 คำในภาษาไทยสำหรับช่อง YouTube Auto Brute เกี่ยวกับรถถัง Phantom Stryker ของไทยในปี 2026 โดยไม่มีหัวข้อและเริ่มต้นด้วยคำว่า ยินดีต้อนรับตามที่คุณขอ ขีดขีดขีด ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Brute วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับสุดยอดพาหนะทางทหารรุ่นล่าสุดที่ถูกพัฒนาโดยประเทศไทยเอง รถถังที่มีชื่อว่า Phantom Stryker ซึ่งถูกขนานนามว่าเป็นเงามัจจุราชแห่งสนามรบ ประจำปี 2026 รถถังคันนี้ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของกองทัพไทยเท่านั้น แต่ยังแสดงถึงความมุ่งมั่นในการพึ่งพาตนเองด้านยุทโธปกรณ์ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน Phantom Stryker เป็นผลผลิตจากความร่วมมือระหว่างสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ DTI กับบริษัทเอกชนไทยในสายงานวิศวกรรมยานยนต์และระบบอาวุธ ใช้เวลาในการพัฒนาราว 4 ปี โดยมีเป้าหมายเพื่อให้กองทัพไทยมีรถถังหลักรุ่นใหม่ที่สามารถเผชิญหน้ากับภัยคุกคามยุคใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ รูปลักษณ์ภายนอกของ Phantom Stryker ให้ความรู้สึกทรงพลังและดุดันตัวถังต่ำน้ำหนักประมาณ 48 ตันเคลื่อนที่ได้คล่องตัวแม้ในภูมิประเทศที่ทุรกันดาร ด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบไฮบริดกำลัง 1,200 แรงม้าทำให้สามารถวิ่งได้เร็วถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเส้นทางวิบาก นอกจากนี้ยังมีระบบกันสะเทือนแบบอิสระเต็มรูปแบบทำให้คนขับสามารถควบคุมรถได้อย่างแม่นยำในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว สิ่งที่ทำให้ Phantom Stryker แตกต่างจากรถถังทั่วไปคือระบบพรางตัวแบบ Active ที่สามารถเปลี่ยนสีผิวภายนอกให้กลมกลืนกับสิ่งแวดล้อมได้แบบเรียลไทม์ โดยใช้เทคโนโลยีแผ่นผิวปรับแสง ทำให้ยากต่อการตรวจจับทั้งด้วยสายตาและเซ็นเซอร์อินฟราเรด ระบบนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากผิวหนังของหมึกยักษ์และสัตว์ทะเลบางชนิด ทำให้ Phantom Stryker เหมือนล่องหนกลางสนามรบ ด้านอาวุธหลัก Phantom Stryker ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 120 มิลลิเมตรแบบลำกล้องเรียบรองรับกระสุนหลายประเภททั้งเจาะเกราะหัวทังสเตนระเบิดแรงสูงไปจนถึงกระสุนนำวิถีเลเซอร์ระยะไกลถึง 5 กิโลเมตร นอกจากนี้ยังมีระบบโหลดกระสุนอัตโนมัติแบบหมุนเวียน ทำให้สามารถยิงซ้ำได้อย่างรวดเร็วภายใน 4 วินาทีต่อ 1 นัดพร้อมระบบป้อนข้อมูลจาก AI เพื่อคำนวณวิถีกระสุนและคาดการณ์การเคลื่อนไหวของเป้าหมายในทันที บนป้อมปืนยังติดตั้งปืนกลร่วมแกนขนาด 7.62 มิลลิเมตร และปืนกลหนักขนาด 12.7 มิลลิเมตรสำหรับใช้ต่อต้านทหารราบและโดรน นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันตัวเองแบบ Active Protection System หรือ APS ที่สามารถตรวจจับและสกัดขีปนาวุธต่อต้านรถถังได้อัตโนมัติ ด้วยการยิงกระสุนต่อต้านออกไปดับและระเบิดกลางอากาศก่อนที่มันจะเข้าถึงตัวรถ ระบบควบคุมภายใน Phantom Stryker ทันสมัยเทียบเท่ารถถังรุ่นใหม่ระดับโลก ห้องควบคุมภายในเต็มไปด้วยจอสัมผัส ระบบ AI ช่วยประเมินสถานการณ์และมีการเชื่อมโยงข้อมูลแบบดิจิทัลกับยานพาหนะและโดรนในเครือข่ายสนามรบ ทำให้ Phantom Stryker ไม่ใช่แค่ยานรบเดี่ยวแต่เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายการสู้รบอัจฉริยะ ภายในห้องโดยสารรองรับลูกเรือ3นายได้แก่พลขับพลยิงและผู้บัญชาการรถโดยแต่ละตำแหน่งมีหน้าจอและระบบควบคุมของตนเองที่สามารถสลับหน้าที่กันได้ในกรณีฉุกเฉิน เบาะนั่งแบบดูดซับแรงกระแทกช่วยลดอาการบาดเจ็บจากแรงระเบิดใต้ท้องรถ ซึ่ง Phantom Stryker มีโครงสร้างรองรับแรงระเบิด V-shape พร้อมเกราะเสรินใต้อุ้งท้องรถแบบ modular ที่สามารถถอดเปลี่ยนได้ภาคสนาม เทคโนโลยีการสื่อสารของ Phantom Stryker เป็นแบบเข้ารหัสขั้นสูงและสามารถสื่อสารกับ UAV และระบบเรดาร์เคลื่อนที่ได้แบบไร้รอยต่อ ยังมีระบบเรดาร์ขนาดเล็กแบบ AESA ที่ติดตั้งไว้รอบคันรถทำให้ตรวจจับเป้าหมายรอบทิศทางได้แบบ 360 องศา อีกหนึ่งจุดเด่นคือ Phantom Stryker สามารถใช้งานร่วมกับโดรนจู่โจมขนาดเล็กได้ โดยมีช่องเก็บโดรนภายในตัวรถสามารถปล่อยออกบินขึ้นเพื่อสอดแนมหรือทำการโจมตีเป้าหมายเบื้องหน้าได้โดยไม่ต้องเสี่ยงตัวรถเข้าใกล้ เป็นการเพิ่มขีดความสามารถด้านการโจมตีจากระยะไกลได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ Phantom Stryker ยังถูกออกแบบให้บำรุงรักษาได้ง่าย โดยใช้ระบบ modular ที่สามารถถอดเปลี่ยนชิ้นส่วนได้รวดเร็ว มีการติดตั้งเซ็นเซอร์ตรวจสอบสภาพเครื่องยนต์และระบบไฮดรอลิกแบบเรียลไทม์ ทำให้เจ้าหน้าที่สามารถตรวจจับปัญหาได้ทันทีโดยไม่ต้องรอให้เครื่องเสียหายก่อน รถถังรุ่นนี้ได้ผ่านการทดสอบภาคสนามในหลายพื้นที่ ทั้งทุ่งหญ้าดินโคลนและพื้นที่ป่าภาคเหนือ ซึ่งผลลัพธ์เป็นที่น่าพึงพอใจ Phantom Stryker แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งความเร็วความแม่นยำและความสามารถในการเอาตัวรอดจากภัยคุกคามสมัยใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยม หลายประเทศในอาเซียนเริ่มจับตา Phantom Stryker อย่างใกล้ชิดเนื่องจากถือเป็นรถถังต้นแบบของยุคถัดไปในภูมิภาค โดยเฉพาะระบบพรางตัวและการทำงานร่วมกับโดรน ซึ่งยังไม่มีประเทศใดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้พัฒนาขึ้นได้ในระดับนี้ กองทัพไทยมีแผนจะจัดหา Phantom Stryker รุ่นแรกเข้าสู่ประจำการในปลายปี 2026 จำนวนประมาณ 40 คัน โดยจะประจำการในหน่วยทหารม้าเฉพาะกิจที่สามารถรับภารกิจทั้งแนวรบหลักและการรบในเมือง รวมถึงการลาดตระเวนเชิงรุกในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง รถถัง Phantom Stryker ไม่ได้เป็นเพียงแค่สัญลักษณ์ของนวัตกรรมทางการทหารไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องยืนยันว่าประเทศไทยสามารถออกแบบและผลิตอาวุธขั้นสูงได้ด้วยตนเอง นับเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทยให้สามารถยืนหยัดได้อย่างมั่นคงในเวทีโลก ถ้าคุณผู้ชมชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Brute เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่เกี่ยวกับยานยนต์ทางการทหารจากทั่วทุกมุมโลก แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ